เจอครั้งแรกที่ออฟฟิศบริษัทที่เคยทำงานเมื่อก่อนประมาณหก เจ็ด
แปด
แปดแล้วเหรอ
แปดแล้ว
ประมาณแปดปี ก็คือผมเจอคือตอนที่เขา กำลังเข้ามาสัมภาษณ์อยู่เราเจอเขากำลังเดินมาเข้าห้องสัมภาษณ์เพราะมันอยู่ข้างๆกัน
อืม อืม
มันมีกระจก กั้นข้างๆครับก็เลยเห็นตั้งแต่ครั้งแรกก็เราก็รู้สึกชอบเขา
จำได้ว่าเจอตีครั้งแรกตอนร้านกาแฟเออแล้วก็ยืนรอกาแฟแล้วเผอิญเขาก็มาสั่งกาแฟพอดีก็เลยคุยกันก็รู้สึกคนนี้ทำไมดุจังเพราะเสียงเขาจะแบบโทนต่ำแล้วหน้าเขาก็จะไม่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเข้าหาก็จะคุยกับเพื่อนเขาแต่ก็ติดรถเขากลับเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย คนนี้
จีบก็อืมมันไม่ได้เรียกว่าเรียกว่าจีบแบบ
ไม่ได้จีบจงขึ้มอืม
คือเราคุย อ่า เราคุยกันแบบอยากทำความรู้จักคุยกันเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆก็มีแบบรอตอนเขาเลิกงานเราเลิกก่อนเขายังไม่เลิกเราก็รอเพื่อไปกินข้าว แล้วก็ไปส่งเขาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆไม่ไม่ได้เรียกว่าเหมือนแบบตกลงเป็นแฟนกันชัดเจนนะคะคือจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาจะเริ่มคือฮอนเป็นคนชอบกินแล้วเขาก็จะรู้ว่าฮอนชอบกาแฟแล้วก็ชอบกินเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกาแฟมาเสิร์ฟทุกเช้าแล้วก็จะแบบหาเมนูแบบบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะตะเวนพาไปกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้แบบชวนเราทั้งๆที่บ้านเขาอยู่บางพีบ้านอยู่จรัญสามห้าคือแบบไกลกันสุดขั้วแต่เขาก็พยายามเหมือนแบบชวนไปกินเดี๋ยวไปส่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยยังไงอะไรยังไงก็เลยเหมือนแบบพอสักระยะหนึ่งก็เลยถามเขาเออว่าเฮ้ยมาทำดีอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยอืมตอนหลังเขาก็เลยว่าก็จีบไงอืมนั่นแหละค่ะเราก็เลยแบบจีบแล้วยังไงต่ออย่างเงี้ยเออเราก็เลยเหมือนอ่ะก็เลยเริ่ม เริ่มเปิดใจแล้วก็เริ่มแบบอ่ะตกลงเป็นแฟนกันค่ะ
ถ้ามองผิวเผินคือเราสองคนอาจจะดูไม่เหมือนกันแต่ว่า สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยแหละทำให้เราได้มาเจอกันหนึ่งคือผมชอบกินกาแฟฮอนก็ชอบกินกาแฟ
อืม
มันเลยทำให้เรามาเจอกันคุยกันเป็นครั้งแรกและทำให้เรา
อืม
คบกันจนถึงทุกวันนี้
อืม
และเขาก็เป็นคนที่ ไม่ ไม่จู้จี้ไม่จุกจิกว่าเฮ้ยเราต้องไปไหนเราต้องรายงานเขานะไม่จำเป็นเขาไม่เคยแบบโทรตามอะไรเงี้ยครับคือเขาเขามีแบ่งสเปซความเป็นส่วนตัวให้กันและกัน
คือที่ประทับใจตีเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายเสมอต้นเสมอปลายคือจีบยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นคือบุคลิกเขาอะจะเป็นเหมือนแบบติดๆเนาะแต่จริงๆเป็นคนเก็บรายละเอียดมากคือเป็นคนไม่พูดแต่เขาจำทุกอย่างของเราได้ detail แม้กระทั่งแบบกาแฟต้องหวานยังไงตอนนี้เปลี่ยนมากินอะไร ชอบอาหารรสไหนเสื้อผ้าชอบโทนสีไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเก็บ detail เยอะมากจนบางทีแบบ เราเรายังตกใจว่าเฮ้ย detail ขนาดนี้คือแบบจำได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะอืมก็แล้วก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างๆตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยประทับใจ
คือเรื่องแต่งงานเนี่ยคือเคยคิดกันมานานแล้วล่ะแต่ว่ามีเหตุบางอย่าง ทั้งฝั่งผมทั้งฝั่งฮอนที่มันยังไม่สามารถแต่งงานกันได้และประจวบเหมาะกับ ช่วงเวลา อ่ามันต้องต้องถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ เอ่อคอยดูแลซึ่งกันและกัน มันก็คือณเวลานี้
รีบตกลงเลยค่ะ <laughs> อายุอานามมันก็แบบเยอะแล้วแล้วก็เหมือนคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยก็คือเหมือนตั้งแต่คบกันแรกๆก็คือผู้ใหญ่ก็รับรู้มาโดยตลอดอะค่ะก็คือเหมือนเราค่อนข้างจะอยู่ในกรอบเนาะก็จะเป็นแบบคนจีนจ๋าๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดแล้วพอด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันลงตัวก็ผู้ใหญ่เขาว่าเออมันก็สมควรแก่เวลาที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวกันแล้วเราก็เลยอ่ะตกลงตัดสินใจแต่งงานค่ะ
ผมจะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
อย่างที่ตีบอกอะค่ะว่าคำสัญญามันก็อาจจะเป็นแค่แค่ลมปากเนาะแต่ว่าให้ดูที่การกระทำดีกว่าก็คือแปดปีเนี่ยเราดูแลกันมายังไงเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมายังไงก็หลังจากเนี้ยต่อไปเราจะใช้ชีวิตคู่ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันจริงจังก็อยากจะบอกว่าก็จะทำให้มันดีกว่าแปดปีที่ผ่านมาก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกว่า อนาคตจะ อะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่สุดท้ายก็จะจับมือกันไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะให้เราผ่านช่วงเวลาต่างๆไปด้วยกัน
When you take my hand and you look in my eyes, it's the best day of my life. No more wasted time, no more hoping you'd stay.